หอยนางรม เดี๋ยวมาซิมเบิงกุ้งดู อืม กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ แดนพี่น้องตอนนี้ก็อยู่พัทยาค่ะคันแวะมาพัทยาก็ต้องมาร้านนี้ค่ะ นางนวลสาขาสองเด้อค่ะ กุ้ง โอ้โห กุ้งแม่น้ำจานนี้อยากจะบอกว่าราคาถูกค่ะพี่น้อง เจ็ดร้อยค่ะผู้ใดจำภาพเก่ากับสาขาแรกนะคะ อยากจะบอกว่าจุดเด่นก็คือถูกกว่าสาขาแรกค่ะคันผู้ใดมาแวะมาเลยค่ะคุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวมาซิมเบิงกุ้งดู อืม อือหือ อืม กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ รู้สึกว่าน้ำจิ้มมันจะแบบอู้ แซ่บเวอร์ อื้อหืออื้อหือมาทะเลก็ต้องกินอาหารทะเลเนาะจ้า อื
ตัวใหญ่มาก
ม น้ำจิ้มเด็ดมากแล้วกุ้งก็แบบกรุบมากสดมาก
เอาลองบอกอันนี้นะ
อือหือ
นี่คือสิ่งที่อยากกินที่สุดนะคะบอกไว้ก่อนเลย
ใช่ หอยนางรม แต่ละอย่างบ่ถึงพันค่ะ บอกเลยละค่ะ คุ้มค่าแน่นอน อืม อือหือ
ยั่วมากกินยั่วมาก
อืม อืม หวานมาก คันผู้ใดตามมากกับสั่งเมนูตามกันนี้ได้เลยเพราะว่า เด็ดทุกเมนู แกงปูใบชะพู อืม เมนูนี่มักเลย อุ้ยเบิงกุนเชียงปูแบบ แน่นแน่นเน้นเน้น อืม หอม
คำเดียวเลยเหรอ
สุดยอดป้าดปลาโตบักใหญ่นี่พี่น้องฮูบอราคาเท่าไหร่สี่ร้อยห้าสิบเองค่ะ แล้วโตบักใหญ่มาก กินได้ทั้งครอบครัว เสียดายมื้อนี้แกงลูกเป็ดบ่ได้มานำแต่ว่ามากับแกงลูกกอก อืม อืมรสชาติอาหารได้ราคาได้ตากล้องก็คือน้ำลายไหลกันเวอร์
ที่เห็นก็คือไม่ใช่กระเทียมนะคะนั่นนะหอยนะคะใหญ่มาก
อืม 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 มาเจอเขาได้แบบปิ้นราคามือนี่
มีแต่คำว่าฮือ
สุดยอดสำหรับผู้ใดที่มาพัทยาเนาะจ้ะอันนี้ก็คือเขาพัทยามากค่ะสิเจอเลยร้านนี้นางนวลสาขาสองอยากให้ทุกคนแวะมาลองค่ะ จอดรถคือกว้างขวางมาก
เวอร์ไม่ต้องกลัวไม่มีที่จอด
เอาลองแวะมาเบิงค่ะ ราคาแบบน่ารักน่ารัก อยากหูว่าจิพักดีตัวบอว่ามันแซ่บนี่ต้องมาลองเอง อืมกุ้งจานนี้กินได้ทั้งหมู่บ้านคือกันพี่น้องคุ้มค่าบ่ฮอดพันทอนหลายบาทอยู่ ถ้าใครเคยดูคลิปคลิปก่อนมากินร้านนี้ร้านญี่ปุ่น แต่ว่าร้านนี้เขามาเปิดใหม่เพิ่งเปิดส้นใหม่ได้สองเดือนก็ได้อ่ามาลองเบิงซีฟู้ด ดีมาก อืม
คือถ้ามาพัทยาคิดไม่ออกมาร้านนี้เลยเนาะ